ในคืนนี้จะมีซอมบี้กว่าร้อยชีวิตบุกเข้ามาใน High End Camp และพวกเราทุกคนต้องช่วยกันออกจากที่นี่ให้ได้
จะออกไปยังไงอะ
จะกลัวอะไรกันนานนั้น
เอา มันจะฆ่าเราไง
พวกเราเนี่ยยังพอมีเวลาเตรียมแผนสำหรับฆ่าซอมบี้และเอาชีวิตรอดกันออกไปให้ได้ก่อนมืดเพราะว่าหากมืดซอมบี้จะแกร่งและสามารถมองเห็นพวกเราได้
โอ้รอบที่แล้วเนี่ยพวกมันมองไม่เห็นแต่รอบเนี้ย
ฮะ
มันวัฒนาการมันมองเห็นได้พี่แม่ ทำยังไงดี
มึงอย่าเพิ่งกระตกกระตากกันได้ไหมวะไอ้มัน
ก็ผมกลัว
ครั้งที่แล้ว
จะลงได้ยังไงอ่ะ
ก็อย่าเสียงดังดิซอมบี้มันรับปฏิกิริยาจากเสียงและที่มันได้ยินมันวิวัฒนาการขึ้นมันก็เฉพาะตอนกลางคืนตอนที่เราต้องคิดแผนการที่จะออกไปจากที่นี่ก่อน
พี่พี่พี่ถ้างั้นเรารีบไปกันเถอะไหมก่อนที่มันจะมองเห็นตอนกลางคืนอ่ะเอาไงอ่ะ
ฮะ ว่าพี่คิดไม่ออกว่าจะมีแผนอะไรเราไม่มีแผนอะไรเราออกไปไม่ได้
มันมองเห็นเราไปไม่ได้นะพี่
เรา เราปล่อยให้พี่เมย์ตายแล้วระหว่างที่มันกำลังกินพี่เมย์เราก็วิ่งไง
ไม่
ไอ้ใหญ่ เดี๋ยวเราวางแผนหนีกันก่อนเถอะไอ้เหี้ย
โอเค
ซอมบี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ก่อนที่ผมจะตายไป ถ้าพ่อกับแม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ของผม ผมอยากจะสารภาพว่า ยอดติดตามผมไม่ค่อยขึ้นเลยครับช่วงนี้ อ๋อไม่ได้เหรอ
อี พี แรกกัน อี พี สอง
เฮ้ยมึงอะอย่าเซลกูสิอ่ะตามมึงแล้ว
แม่ครับ ผมขอโทษที่ผมไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะแม่ คุณดาวัน ผมลอกการบ้านไอ้สุธิราช ผมยอมรับแล้วครับ
เฮ้ยมึงลอกการบ้านมาจริงๆเหรอ
ผมโกหกครูมานานแล้ว
มึงทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะมึงแย่มาก
ก็โง่ไงพี่
บอส
ก่อนอื่นเลย พี่ต้องขอโทษทุกคนนะ ที่พี่ชอบแหกปาก
อุ้ยพูดเสียงเบาแล้วว่ะ
แล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่อง แต่พี่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ
จะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
น่าเศร้าเลย
ขอโทษทุกคนจริงๆนะที่เกิดมามีหนวด แต่ตอนนี้โกนแล้ว <laughs> แล้วขอโทษทุกชายผู้ชายทุกคนบนโลกด้วยนะ ที่เล็งฉันไว้อยู่
โอ้
เพราะหลังจากนี้จะไม่มีอะไรสวยๆดีๆงามๆให้เล็งอีกแล้วฉันจะไปแล้วนะเจอกันนะทุกคน
โอ้โหนี่สวยเกินไปไหมอ่ะ
เลือกได้ด้วย
มันไม่สามารถมองเห็นเราได้ใช่ไหมกูจะวิ่งออกไปตรงนั้น ไอ้ซอมบี้สองตัวนี้มันจะไม่สามารถที่จะมาไล่กัดเราได้เพราะว่ามันไม่เห็น
คนเดียวเหรอ
แต่พี่ต้องเบามากๆ
เรา เราจะไปแบบเงียบๆและที่สำคัญคือตอนที่กูล่อพวกมันเข้าประตูนั้นไปอ่ะไม่พี่แก๊สก็บอสอ่ะ
พี่แก
ไม่เอาพี่เมย์เดี๋ยวพลาด จะต้องไปปิดประตูขังซอมบี้ไว้
พี่พี่นะ
กูเหรอ
ใครอ่ะ
พี่แกแหละ
ไม่ได้หรอ
มึงไม่ต้องเก่งกันต้องรีบไปแล้วตอนคืนแล้ว
โอเคโอเคโอเคกูได้กูได้
แผนการค่อยๆมาย่องมาเลยสามไป โอเค เงียบๆไปซะ เฮีย ไอ้ซอมบี้นี่แม่งดินสอกัดคอทิ่มคอ พวกมึงเข้าไปก่อนสิเข้าไปก่อนมาปิดประตูตอนกูเดินเข้าไปโอเค ไอ้พวกซอมบี้นางโง่แน่จริงก็มาดิวะ พี่ไร พี่ไรจังหวะนี้แหละ ขังยัง มาแล้ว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  นี่ไปด้านหน้าเลยไปด้านหน้าเลยมานี่ ว้าย หน้าเยอะมากเลยพี่ไม่ระวังแต่ว่าด้านหน้าถ้าออกไปได้คือออกไปได้เลยนะเว้ยเอาไงอะ
ยังไงพี่ดูมันปิดประตูดิ
ตอนนี้มันล้อมไปหมดแล้วเราเราออกไปไม่ได้แน่ๆเลย
งั้นไปด้านหลัง ไปด้านหลัง พูดเยอะเลย
ได้ด้านหลัง
ใช่ใช่ให้บอสเปิดประตูดิ เปิดประตูเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันบุกมาแล้วเหรอเฮ้ยงั้นปิดปิดปิดก่อนมันมาแล้ว ทำไมดีวะ เฮ้ยแต่ว่าด้านด้านหลังมันก็ไม่ได้เยอะเท่าด้านหน้านะเว้ยถ้าด้านหน้ามันแคบกว่าเราลองคิดกันดูนะ
เมื่อกี้ถ้าสังเกตไม่ผิดอ่ะ
พี่เราต้องพูดเบากว่านี้
มันมันจะมีสามตัวนะ ใช่ไหมพี่เมย์รับตัวหน่อย
ใช่ใช่สามตัว
ลองคิดง่ายๆดูด้านหน้ามันเยอะมากแต่ถ้าเกิดไปด้านหลังอ่ะถึงมันจะเยอะเหมือนกันก็จริงแต่ว่ามันมีพื้นที่กว้างให้เราวิ่งหนีนะเว้ย
เอาไงอ่ะพี่จะเอายังไงล่ะ
แต่ว่าครั้งนี้มันสามารถมองเห็นเราได้ด้วยเราจะวิ่งทุ่งๆออกไปเราตายเข้าใจปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ
ไอ้นี่นี่ไอ้เราไปหาเสบียงไว้ไหมรอคนมาช่วยด้วยหิวตายทำไงอ่ะพี่ทีเนี้ย
เอาผู้ชายหล่อๆได้ไหมคนที่มาช่วยอ่ะ
โอ้โหเอาคนหล่ออีกเหรอ
อเมย์จะมาทำอะไร
เอา
โอ้มีพระไหมอะกูต้องการพระ ต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจกูใจไม่ดีเลย
ซอมบี้มันไม่ได้กลัวพระสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องรวบรวมอาวุธเพื่อป้องกันตัวเวลาเราหนีไปด้านหลัง
ต้องเสบียงผมด้วย
เยอะแยะไปหา
งานนี้กูตายแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยกูด้วยฮัลโหลฮัลโหลพี่แกจูไอ้บ้า กูอยู่ในนี้
อาวุธที่เราจะใช้กันเอ้าที่จ่อหายไปไหนวะ ฮะ ที่จับงูล่มใช่ไม่ได้ไปตกปลาของสาบว้าว มีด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 ไม่ได้มันเล็กไปหรือเปล่าวะ มีด ที่จับหนูมีใครเห็นปืนไหมวะ ไม่มีปืนปืนมันไม่เหลือสักกระบอกเลยเหรอในเนี้ยได้อะไรมาบ้างมาดูดิ อะไรอ่ะ
กระทะ
เอามาตีมันเหรอ
ใช่แล้วก็กระเป๋าใบ
มีอะไรอ่ะ
มันคืออาหารกักตุนของอาเม
นี่ก็ห่วงแต่อาหารอย่างเดียวเลยนี่มันต้องของพี่
เฮ้ย
ถูกต้องครับมันถึงจะฆ่าได้มีประโยชน์ไม่รู้เรื่องเลยนี่ปัดดักย่าย
มันมัน
เวลาเดินเข้ามาใช่ไหมมึงดันได้เอามึงลองเป็นซอมบี้ดูอ่ะเนี่ยเห็นไหมมึงเห็นไหมนี่ของแท้
แต่มันมีหลาย
ใช้สมอง
มันมีหลายตัวมันไม่ได้ต้องกูนี่ดูนี่
มึงเอามาทำไมตุ๊กตาวะเนี่ย
มันไม่รู้ไงบอสว่าทำอะไรได้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ไอ้ไอ้
ไม่รู้เรื่องเลย
สุดยอด
แต่ว่ามันก็ใช้ได้ตัวเดียวอ่ะ
ไม่ได้
ไอ้บอสอ่ะ
ของผมมีแต่คันธนูแล้วก็ที่ปิ้งไก่อ่ะ
เอาแล้วแล้วลูกธนูอ่ะ
หาไม่เจอ
มันก็ไม่ได้ผล
ไม่ได้เรื่องเลย
ออกไปตอนนี้ยังไงก็เหมือนเอาชีวิตไปทิ้ง
ถ้าเรายังปล่อยอย่างนี้ไปต่อไปอ่ะแม่งเราตายห่ากันแน่ๆเลย
แต่ละคน
แล้ว
ช่วยไม่ได้
เล่นใหญ่แล้วเล่นใหญ่ เอาไงดีเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมันมืดเมื่อไหร่อย่างที่กูบอกไงว่าซอมบี้มันจะบุกเข้ามาพวกนี้มันเอาไม่ได้มันเอาไม่อยู่
พี่ ผมมีแผนแล้ว
จริงเหรอแผนอะไรวะ
นี่
มึงว่าแผนนี้ work แล้วใช่ป่ะ
มันจะ work ใช่ไหมอ่ะ
แน่นอนแน่นอนมัน work แล้วพี่ผมคิดมาดีแล้ว
ไปแล้วนะ ไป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  คุมเลย เร็ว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 ไปไป นิ่งนิ่งก่อน ยังไงวะ ซอมบี้มันมองเราเปล่าวะมันมองเราไหมฮะซอมบี้มันมองเราไหม ซอมบี้มันมองเราไหม ซอมบี้มันมองเราไหมค่อยๆไปนะ ย่องมาย่องมา นิ่ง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  นิ่ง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 ก่อน ทำไมมันทำไมกูรู้สึกว่ามันค่อยๆเดินมาเข้ามาวะ ฮะ ใช่ปะ ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดิน เฮ้ยนิ่งนิ่งนิ่งก่อนกูเป็นกูรู้สึกว่ามัน มันเดินมาหาเราอะ เร็วเร็วเร็วมาดิเร็ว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 
โคตรน่ากลัวเลย
ดันเอาไว้ดันเอาไว้
มันเงียบก่อนเงียบก่อน
ถ้าเราอยู่ข้างในนี้
มันเอาเสียงมันเอาเสียงเงียบๆก่อนอย่าเพิ่งพูด
เรามาช่วยก็ช้า
โอ้ยเอาตัวเองยังไม่รอดเลยมันไปมันไปยังวะ
มันตามเรามากเลยอ่ะเราไม่รอดแน่เลยว่ะ
มันมันมันอาฆาตจังวะ ไม่ทำเฮ้ยเฮ้ยอาวุธเต็มเลย
เฮ้ยพี่เตรียมไว้เหรอ
ก็เตรียมไว้นี่แต่ไม่กล้าใช้ใช้ไม่เป็น
แล้วเนี่ยมาไอ้เนี่ยมาทำไมอ่ะ
เอาก็ถือเข้ามาด้วยกลัวซอมบี้อ่ะกลัวเข้ามาในนี้แล้วมันเหงา
มันช่วยพี่ได้มั้ง
ดูอาวุธดิ
ก็ขนมาครบเลย
สุดยอดเลยพี่กรณ์รอบคอบมาก
ใช่
ผมรักพี่เลย
เออพี่เก๋
พี่น่ารักที่สุดเลย สุดยอดเลย
ก็มันดีใจอะมันดีใจอะเฮ้ยตอนนี้เรามีบาซูก้าด้วยว่ะใครเอาอาวุธอะไรเอามาดิ
ผมเอาผมเอาผมเอา
ขอขอปืนสั้นได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยแต่ข้างนอกอ๋อมันยังอยู่ว่ะโอเคโอเคมันยังอยู่นะมันปิดก่อน
ไม่เหรอ
เรามีกระสุนหรือเปล่าเรามีแค่ปืนเหรอ
มีกระสุนเราเตรียมมาให้หมดแล้ว
นี่ไงกระสุนเต็มเลย
อันนี้เป็นกระสุนเจลสำหรับฆ่าซอมบี้โดยเฉพาะนะครับมันจะใช้กระสุนปกติไม่ได้เพราะซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันไม่มีความรู้สึกต้องฆ่าให้แบบร่างกายมันไม่ไหวจริงๆมันถึงจะขยับไม่ได้
สลายไปเลย
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดฆ่าความเจ็บปวดอ่ะมันไม่รับรู้อยู่แล้วพี่แกมึงเอาปืนนี่เหรอ
ไม่
ได้ก็เอานี้
ของกูต้องอันใหญ่ๆกูจะได้รอดคนเดียว
เอาไปไหนของมึงอ่ะอันนี้บาซูก้า
ไอ้บาซูก้า
แต่ปืนนี้กระสุนมันเยอะมากพี่เมย์ต้องใช้ดีๆนะเพราะเวลายิงอ่ะลองยิงออกไปดิตรงนั้นอ่ะ
บาซูก้านะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ มันจะได้ผลพี่เมย์ลองยิงมานี่ดิ
ต้องหมุนพี่ไม่จับหมุน
อุ้ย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 ตอนนี้เนี่ยพี่ก๊อตมีปืน
เอ็ม พี ไฟว์
เฮ้ย
เอ็ม โฟร์
เฮ้ยไม่รู้นี่ตอนกลางคืนมันก็ได้เจ๋ง
มีไฟด้วย
เฮ้ยตอนกลางคืนเราสามารถที่จะแบบว่าส่องพวกซอมบี้ได้พี่เมย์ปืนชื่ออะไรไม่รู้โอ้โหเท่มากไอ้บอส
นี่นี่ไง
กันเวอร์ชัน
ใช้ เอ็ม พี ไฟว์ เวอร์ชันแต่งกระสุนได้โคตรเยอะ
โอเคครับ อันนี้ปืนคู่ใจผมนะครับก็คือสกานะครับทุกคน หุ้ย
นี่แรงอยู่นะแรงอยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้เนี่ยเรายังไปไม่ได้เว้ยเพราะเราไม่รู้
เฮ้ย ทุกคนได้ยินเปล่า
อะไรพี่เมย์
อะไร
เสียงอะไร
เออเฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ย
ใช่มันโคตรดังเลย
ได้ยินเสียงจริงๆด้วย
มันเยอะเยอะอยู่นะ
แสดงว่าด้านหลังแม่งซอมบี้เยอะมากเราไม่สามารถที่จะออกไปด้านหลังได้ตอนนี้เว้ย
หายแล้ว เราออกไปไหนได้ไหมเนี่ยอันดับแรกเลย
กูว่าเราต้องออกไปเคลียร์พวกสามตัวนี้ก่อนเว้ย
แล้วใครเป็นคนล่อ
ผมพร้อม
พี่เมย์ไง
ไม่ประเด็นคือมันมีเป็นฝูงเรายิงให้ตายแค่ไหนยังไงเราก็สู้มันไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหาระเบิดเว้ย
เฮ้ยเรามีเหรอเราไม่ได้เราไม่มี
กูว่ามันมีในโกดัง มีในโกดัง
เหรอ
แต่เราจะไปยังไงมันมีซอมบี้อยู่ด้านนอกอ่ะ
แล้วโกดังอยู่ห่างจากนี้เยอะไหมอ่ะ
ไม่เยอะเลี้ยวซ้ายถึงเลยที่จริงอ่ะ
ไม่ตรงนี้มีสามตัวเรามีตั้งห้าตัวตัวเรามีตั้งห้าตัวคน
งั้น งั้น
มึงคน
งั้น
งั้นเราใช้ห้าตัวของเรา รวมสามตัวเลย โอเค
ลงพลัง
โอเคไหม
ลุย
พอนะสามสองหนึ่งไป มาเลย เอา เอาเอา ยิงมัน ยิงมันทุกคน รถไฟมาทุกคนวิ่งมา เฮ้ย พี่อย่าเข้าไป พี่เมย์อย่า
โอ้โหพี่เมย์
เฮ้ย ใจเย็นใจตี
เออ
ซอมบี้
สาม
พอพอพอให้มึงใจใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน ตายแล้ว
โอ้ตาเหลือกเลยนะ
โอเคมึงจะเอากูปะล่ะ
เอ้ยเอ้ยยัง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 
โอ้
ของขึ้นแล้วนะ
พี่ระเบิด
ของขึ้นแล้วนะ
โหต่อยตาตาค้างหมดเลยอ่ะ
เออระเบิดอยู่ไหนพี่
บอสมึงลองสบตาดิ
ฮะ
ตาเหลือกตาเหลือกเลย
โอ้ยเชี่ยผีกองก้อย
โหตาเหลือก
ยิงซ้ำแม่งเลยเนี่ย
โอเคตอนนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้ผีกลืนน้ำลายว่ะ
รอบหน้าให้มันมาเป็นผู้รอดชีวิตมึงไปเล่นซอมบี้เลยนะเขามาเล่นที่เป็นซอมบี้แล้วควรจะขอบคุณเราไหมอ่ะมันเยอะๆเขาทำไมเขาก็คนไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรื่องก่อนระเบิดอยู่ไหน
ระเบิดเหรอ
ระเบิดอยู่ไหน
โอเคเราต้องเข้าไปที่โกดังก่อนบอสเปิดโกดังดิ
โกดังลูก
เข้ามาเร็ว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  เข้ามาเข้ามา
ปิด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 
เข้ามาเปิดไฟดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บอสบอสไปดึงไอ้เหี้ย
เกือบตายแล้วไม่ล่ะ
มึงโดนกัน โดนกันหรือเปล่า
ไม่โดน
ตรวจก่อน
ไม่โดนไม่โดน
ไหน
ไม่โดนเนี่ย ปลอดภัย
ไม่เอาพี่แก
เฮ้ยดูก่อนช่วยกันดูก่อนข้างในนี้ยังมีซอมบี้อีกหรือเปล่าเช็คดิ ไม่ใช่ด้านขวาดิ อันนี้ตายอย่างบอสดูดิบอสดูด้วยคุมไว้ก่อน
เอาผมไว้พี่พี่ไปหาคุณกันเลย
มีไหม มันหลบอยู่ด้านล่างหรือเปล่ากูจำไม่ได้ว่ากูวางระเบิดไว้ไหนวะ
ไอ้นี้มาระเบิดอ่ะ
ไม่ใช่ไอ้นั่นฟุตบอล จำไม่ได้ว่ะแล้วของเราเยอะมากนะครับทุกคน
พี่มันจะตื่นไหมเนี่ย
บอสคุมไว้ก่อนบอสไม่ต้องไปไหนเลย อยู่ไหนวะ
โอ้โหเอาไว้ในหลังนี้หรือเปล่า
ฮะ กูไม่แน่ใจว่ะต้องดูก่อน
เนี่ยไม่มีเลยอ่ะ มีป่ะเร็วๆนะ
อันนี้มันที่นอนหรอไม่น่าจะใช่ มันจะมืดแล้วว่ะทุกคนเร็วๆดิ
พี่แม่ลองดูฝั่งนู้นดิ
ฝั่งนี้ไม่มีนะฝั่งนี้ไม่มี
ในกล่องอะไรพวกนี้หรือเปล่าวะกูไม่แน่ใจอะดิฮะ อ๋อนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเต็มเลยเต็มเลยเอาไปไปไปหยิบหยิบไปคนละชิ้นหยิบไป
อะ
เยอะมากเยอะมากให้ทุกคนรีบไปรีบกลับแคมป์ก่อนเร็วๆ เปิดประตูเลย ไปไปไปพี่แกนปืนอะไรอ่ะพี่แกน
โอ้พี่วางไว้ไหนอ่ะ
มึงทำปืนหายเหรอ
ทำปืนหาย
ทุกคน
โอ้โห
หยุด
เฮ้ย
มึงโดนกัดแล้วใช่ไหม
ยัง
มึงทำเป็นลืมปืน มึงจะอยู่ฝั่งซอมบี้แล้วใช่ไหม
ยัง ยังจริงๆเลยไม่โดน
ยกมือขึ้น
ยัง
ยกมือขึ้นอย่าเข้ามา
โอเคอ่ะถ้าไม่เชื่อมึงเปิดสคริปต์ดูเลยคนร้าย
ไม่ ไม่ ยกมือขึ้น
หรือมึงจะเปลี่ยนเหรอ
ไม่ไม่เปลี่ยนสคริปต์
ใจร้ายเกินปุยมุย
ไม่เปลี่ยนยกมือขึ้นก่อนยกมือขึ้น
โอเค
Baby shark จืด shark โอเคโอเคโอเคเฮ้ยมันยังมีความเป็นคนอยู่
เอาแบตเอาแบตเอาแบตปืนขึ้นมาด้วย
งั้นมึงกลับเข้าพวกกูได้ อเมพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันตื่นโอเคทุกคนเปิดประตูไปกันเถอะ แล้วว่ามันตกนะเว้ยระเบิดตายห่ากันหมดนะโอเค
รู้สึกว่าบ้านผมไม่ได้เรียกระเบิดหน้านี้ แก๊ส
ฮะ
มันคือโอ่งมังกรปะวะ
มันบอกน้องๆไปว่าไม่ใช่
โอเคโอเค
เราไม่รู้ว่าพวกซอมบี้เนี่ยมันจะออกมาจากด้านหน้าศัตรูตรงนี้หรือเปล่าพวกมึงดูกันไว้ดีๆด้วยแล้วก็ด้านหลังถ้าเกิดมีซอมบี้เข้ามาเราต้องช่วยกันดูนะเว้ยอย่าประมาทเด็ดขาด แล้วก็อย่าไปเดินใกล้ๆปากมันดิเดี๋ยวมันก็โดนกัดหรอกตอนนี้กูว่าเราต้องวางแผนกันหน่อยว่ะ
เราใจกันต่อดีวะ
ตอนกลางคืนถ้าเกิดซอมบี้มันบุกเข้ามา อะไรทำอะไร
เก็บอาวุธไง
เก็บอาวุธ
ใช่เผื่อมีอาวุธ
อ๋อหาอาวุธเหรอ
ใช่
จุดบริเวณที่ซอมบี้จะบุกมาได้คือด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านหลังนั่นแสดงว่ามันมาไม่รู้กี่ร้อยชีวิต
โอ้มันทุกทาง
เราต้องวางกับดักระเบิดตามจุดต่างๆเว้ยพอมันบุกเข้ามาพร้อมกัน มันจะเป็นเวลาของเราที่จะเล่นพวกมันคืน พวกมึงเข้าใจปะ พวกมึงเข้าใจไหม
เข้าใจ
ใช่จ้ะ
ระเบิดที่เราจะวางคือเราจะวางรอบๆรถเครนที่อยู่ด้านหน้านะเห็นปะไม่ใช่รถเครนดิรถตักดิน
อ๋อ
เราจะปีนขึ้นไปรถตักดินแล้วพวกซอมบี้มาเราอยู่บนนั้นแล้วเราจะกดระเบิดระเบิดพวกซอมบี้ให้ตายให้หมดเลย
ได้เลย
เยี่ยมเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยระเบิดที่เราจะเอากันก็คือ
มันเสร็จเราแน่นอน
มันจะต้องไม่เราจะต้องวางระเบิดรอบๆรถให้หมดถ้าเกิดมันมาทิศเดียวไม่ได้ดิใช่ป่ะ
ตัวจุดอยู่ไหนอะ
มันต้องวางรอบๆรอบๆเลยดิ
ใช่มันต้องวางให้รอบเลยแล้วเราอยู่ข้างบนนั้นเราเรารอดชัวร์เราต้องหาคนล่อมัน
ไม่ไม่อย่างนั้นใครจะล่อ
เรานี่แหละ
เฮ้ยโดนกันยิงยิงยิง ยิง ยิง เฮ้ยพี่แกน เฮ้ยมันมาแล้ว
เริ่มมองเห็นแล้วพี่
มันมาแล้ว เราต้องรีบไปวางระเบิดแล้วพี่เมย์
โอ้
พี่เมย์ถูกกัดเหรอ
เฮ้ย
พี่นอนกัดอ่ะ
เอาไงพี่เอาไงอะทีเนี้ย เอาไงดี